สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพบกับพวกเราเหมือนเดิม กับรายการสืบสานเสียงไทยสิริเบญญาลัย วันนี้เรามารู้จักกลองแขกกันค่ะ
กลองแขกเป็นเครื่องประกอบจังหวะของวงดนตรีไทย มีลักษณะคล้ายกลองของมาลายู แต่ของไทยมีเป็นคู่ โดยแบ่งเป็นตัวผู้และตัวเมียค่ะ
แม้ชื่อว่ากลองแขก แต่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีไทยค่ะ ใช้ในวงปี่พาทย์ มอญ และการแสดงพื้นบ้านค่ะ
กลองแขกเป็นเครื่องตีคู่ เสียงดังฟังสนุก ตอนหน้าเราจะมาดูฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กกันค่ะ สวัสดีค่ะ